ว่าเบ็ด หุ่นแล้วไอ้น้อง มันเบ็ดเป็น
คม คม
คุณมองเจ้าอยู่
ได้เรืออยู่ โอ้ยอยากขี่มอไซค์ลงไป นางเอกมิวสิก นางเอก
แล้วมาเสียงตายช่วยหน่อย น้อง เฮ้ยระวัง
บ้าเอิร์ธเอิร์ธ
ด้วย ตรงนี้
ตรงไหนลงได้อีก
มานี่ พี่ ถ้าหันตัวนี้มายืนตรงนี้ก่อนมาถ่ายรูปก่อนเร็ว
ขอถ่ายด้วยได้ไหม
ให้หน่อยเอฟ
ขี้เกียจถ่ายเองด้วยมีปัญหา
เอา
ใครตก
ไปค่ะ
แม่ถ่าย
โอ้ยเนาะ น้ำอ้วน
เร็วนะแบบไม่มี
เดี๋ยวรอด้วย
ช้านิดเดียว
เฮ้ย ต่ำโทษ
เอาบีออกแล้วจะถ่ายเดียวแล้วถ่ายโม
ถ่ายเดียว
ถ่ายให้เห็นเลย แบงค์ถ่ายพี่หน่อย
ตัวจ้ะ แป๊บตัวกันจ้ะ
อุ้ยบี
ตัวอะไร
เกาะอยู่ที่ หินนะ
บีทำไม
ทำยังไง
เมื่อกี้อ่ะ
ตอนไหน
ระวังงูเออ
เฮ้ยก็ได้เสียวเสียวมาตรงนู้นอีก
เฮ้ยแล้วอีก5 ลูกถ่ายได้
เรือนี่ไปขึ้นอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นนู่น
ตรงโน้นใจนั่นด้วย
ไปไหม
ไม่ค่ะ ทำเพื่อ
ห่วยเดี๋ยว
ทำไมมันดูไปไกลๆแล้วมัน เรียบ
ทั้งผ้าเต็มทั้งแบตหมดนั่นแหละ
ถ่ายไกลไปเลยมันจะเห็นนี่ เฮ้ยปื้มแกลองเข้าไปในนั้นดิ
ว้าว
เรื่อยเรื่อยไป มันมืด
มาที่
อย่าขี่เรือ
เออเอาลงเฟซได้
อยากสัมผัสแม่น้ำโขง
ปี นางแบบ มานี่ อุ้ย
เชื่อไหมถ้าปื้มขึ้นเรือนี้ เรืออาจจมก็ได้
โอ้คุณแบงค์ทำไมชอบไปที่สูง ไม่เคยถนัดเขาเขียนข้าพเจ้าไม่ใช่คุณภาพ
ป้าไปดูปะ
ต้องเอากระเป๋าปื้มมา เออไม่ต้องหรอก เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บเดียว
โอ้เจ็บขา
นั่งมาอีกตัวหนึ่งมันบางแก้วอุ้ย
มาหา
ปื้มอ่ะออกทุกงาน
ให้ปื้มนี่
หมอมันจะ
ตาย
จับกันนี้
15 บาทค่ะนะ90 บาท
เห็นเรือแล้ว เห็นเรือแล้วพอ
อ้าว
หนึ่ง สองสาม แบบเจ็บด้า แล้วลงทำไมอุ้ยเป็นไรไหมนี่ เจ็บฝ่าเท้า
โอ้ยหินนี่โยกได้
ครับและนี่คือการผจญภัยที่มาเที่ยวสองพันโบกของเด็กตัวอ้วนทั้งหลาย
เดี๋ยวนวัดฝากหน่อย
ไม่ต้องฝากห้ามฝากกัน เอาลงไปเอาเอง หลังจากที่เดินเลาะตามแม่น้ำโขงมาแล้วหลงทางขึ้นมาอีกฝั่งหลงทางจะต้องขึ้นเขาลงห้วย ตอนนี้แบงก์กับปื้มลงไปก่อนกับปาล์มลงไปก่อนแล้ว เหลือแต่คนอ้วนๆ
เป็นประสบการณ์ที่ยากมาก
เป็นประสบการณ์ที่ดี ดีแล้วก็ยากค่ะ
ไม่คิดไม่เคยฝันเลย ว่าจะได้ทำอย่างนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิต โอ๊ย
ตอนนี้กล้องเรากำลังตามไป
เหนียวแท้
ต้องดูว่าแถวๆนี้สูงชันขนาดไหน ที่เด็กๆจะต้องลงไป
โอ๊ย
ผจญภัย
พี่ปาล์มฝากไว้ในกระเป๋าหน่อย
โอ้ยเนาะ
ตรงนี้เป็นจุดที่ชันที่สุด ที่คนอ้วนๆจะต้องเดินทางลงไป
ไม่เป็นไร
แบงค์เดินลงไปก่อนอย่างไม่มีปัญหา
วางเชือกไว้ตรงนี้นี่
โอ้ย
แม้ทางนี้ขึ้นยากโคตรเว้ย
ตำนาน โอ้ยปะ
ตอนนี้ปื้มรู้สึกว่าจะกิ้งลงมาแล้วครับ
แม้ทางนี้มันขึ้นกันไปยังไงนี่
ร้องขอความช่วยเหลือ
ไฟหน่อย
ร้องขอความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน เนื่องจากความอ้วนทำให้น้ำหนักตัว
แต๋วแตก ไอ้
หนักไหม รู้สึกเหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมาก
ถ่ายไว้เอาไปให้พวกเอฟเอิร์ธดู
พวกเรามาทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
หลังจากขึ้นมาถึงที่นี่แล้ว ก็จะเห็นสวนถั่วลิสงอย่างสวยงาม เด็กดีของชาติทั้งหลายก็ไม่รอช้า
ต่อไปอาบน้ำก็มีทรายอีก ดากมาแน่ๆก้นอยู่ในรู
หลังจากที่เดินลัดเลาะผ่าถั่วลิสงมาแล้ว ปื้มมีความรู้สึกยังไง เหนื่อยหันมาพูดกับ ท่านผู้ชมหน่อยสิว่ามีความรู้สึกยังไงที่
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เลย
หันมาพูดใหม่ มีความรู้สึกอย่างไร
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่คาดฝันว่าจะเป็นอย่างนี้
ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
นึกว่าจะมีทางที่ดีกว่านี้
คุณบีบีพูดกับท่านผู้ชมหน่อยว่ามีความรู้สึกยังไง
รู้สึกเหนื่อยมากเลย
รู้สึกเหนื่อยมากเลยเด็กดีของชาติ
แล้วต้องห่อผ้าของไอ้เปิ้มอีก
เอาก็คืน
เราต้องขึ้นทางนี้บ่ บ้าทางนู้นเนี่ย
คุณแบงค์มันอยากขึ้นไป
อย่าขึ้นทางแปลก
การผจญภัยของเด็กๆมีทางดีๆให้ขึ้นเขาจะไม่ยอมขึ้นครับ เนื่องจากว่า มิฉะนั้นแล้วจะไม่ใช่เป็นการผจญภัย จะต้องหาที่ขึ้นที่ยากๆที่น่าหวาดเสียวที่สุด ท่านผู้ชม จะได้ติดตามชมการผจญภัยของเด็กอ้วนๆ
ว้าว
มาแล้วครับ อันดับแรกปามี่ขึ้นมาก่อนแล้วครับผ่านไป
โอ้ย
อย่างสบาย
เหนื่อยมากไม่รู้จะสู้ยังไง
ตามด้วยแบงค์
เสียว
เพิ่มสู้ๆคุณเพิ่ม เราขึ้นไป
เย้
เหลือคุณปื้มเป็นท่านสุดท้าย บันไดอันเก่าแก่จะหักหรือไม่
รอลุ้นกัน
ท่านผู้ชมคอยติดตามดู แล้วก็ผ่านมาแล้วด้วยดี ขั้นสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก
แบบชันมากเลยเหวก็ไม่ได้สูงสูง
ไม่ได้เตี้ย
เหวต่ำก็ไม่ได้เตี้ย
เขาจะเอาไปลงยูทูบอะไร เพลงอะไร
กันเพลงอะไรพี่ก็มากินสิ
เอาไปลงไฮไฟให้เอิร์ธด้วย
เออมีไฮไฟอยู่บ่
เอฟนั่นแหละมีไฮไฟลูกอ้วนหลง ลูกอ้วนเห็นอยู่
ไอห้องแอร์คันแทนนะ
เออนั่นแหละ
คุณเอฟมาขึ้นทางไหน
อันนี้
พวกเราเหนื่อยตอนนี้
เออเหนื่อยกว่าล้านเท่าอ่ะ
ไม่มีใครรู้เราขึ้นมาได้ไง
เอ๊ะบุญอ่ะเจอกับ ป้าหน่อยอ่ะโอ้ย
เดินผ่านไล่เขาจะออกมาด้วย
เอานี้มาหน่อย โอ๊ยนวัดเอาไปลงนี่เด้ออยากเห็น
เออ
ลงในไหน
YouTube จะลงวันไหนอ่ะ
ไม่รู้นะว่าไปทำงานมาแล้ว
เอาลงเรื่องอะไรอ่ะ
ลงเรื่องการผจญภัย
พิมพ์ไปเลย
เสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ให้เอฟด้วย
ปิดฝาให้หน่อยพี่ปัง
เอามาให้เขา
โคตรเหนื่อยเลย
เขาจะนั่งข้างหลังเด้
เสร็จแล้วเอาไปใส่ไว้หน้าไฮไฟของเอฟแล้วจะได้ดู
เล่นเฟซบุ๊กเจอลุงวันนี่เอฟ
เจอไหม
บอเล่นไฮไฟ
ไฮไฟตัวเจอ
เนี่ย
เฟซบุ๊กเจอแต่
พูดตัวเลขทุกวัน
เป็นทุกวันเนาะ
บางวันก็ไม่ไปโรงเรียน
เนี่ย
ไม่สบาย
ไม่สบายเล่น
ท้องเสียกับปวดเท้า
ก็เลยเล่น เฟซบุ๊ก
ไปเล่นบอลเลี้ยวบอล ออนทุกตอนเย็นของ วันจันทร์นะคะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไปถึงตรงไหน
ขึ้นเหวลงเหว
ไปถึงตรงไหนลานกว้างๆใช่ไหม
ที่มันขึ้นมานะแล้วเขาก็กางเต็นท์กันแล้วมันก็มี เหวเป็นชันแบบ สูงมาก ใช้ก้นถลายถลายลงมา
ไม่น่าหลงทางไปเลย
หลงทางก็ได้ผจญภัยอันนี้
หรือว่าตรงนั้นมันขึ้นได้เพราะมันมีไล่
แบงค์บีนั่งไหม เออนั่งลงข้างล่าง